ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ
กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ
เฮ้
เฮ้
เมื่อวานนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับก็มีพระพิธีสำคัญนะครับ
ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์นะครับ ไปยังพระบรมมหาราชวังนะครับในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ครับ
การนี้ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับหน้าพระเก้าอี้รออยู่ที่นั่นนะครับก็
ครับ
มีพิธีนะครับในพระบรมมหาราชวังนะครับนี่ฮะ
อืม
ในส่วนของที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ 7 โมงเช้านะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็หัวหน้าคณะคสช.นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสนะครับก็
อืม
ครับ
บำเพ็ญกุศลนะครับบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในโอกาสวันพ่อแห่งชาติด้วย
อืม
นะครับนี่ฮะ
ครับ
แล้วก็มีพิธีนะครับที่หอประชุมสโมสรทหารบกนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขนะครับองคมนตรีนะเป็นผู้แทนพระองค์มอบเกียรติบัตรแก่พ่อตัวอย่างแห่งชาติเนื่องในวันพ่อแห่งชาติครั้งที่
อืม
39 ประจำปี 2561 ด้วยนี่ฮะแล้วก็มี
อืม
จิตอาสาอะไรต่างๆมากมาย
ครับทุกภาคส่วน
แจกอาหารฟรีทุกภาคส่วนแล้วก็ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเลยมีกิจกรรม
นี่ก็มีกิจกรรมนะฮะใน
ครับ
อืม
วันพ่อนะครับ นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ ใช่
ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะที่หาที่สุดไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับ ครับ